ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ครูทูลออนไลน์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพา เรียนรู้นะครับ เว็บสำหรับการเรียนการสอนอีกเว็บหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะพามารู้จัก สิ่งที่เราเรียกว่า Google App นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำนะครับ ขอเปิดหน้าแท็บใหม่ นะครับ เมื่อเราเปิดเว็บ Google ขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับ จุดสัญลักษณ์จุด9จุดนะครับ ตรง มุมขวาของหน้าจอนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เมื่อคลิกจะปรากฏดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือบัญชีของฉัน นะครับ จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับบัญชีของเรา นะครับ ค้นหานะครับ ก็จะเป็น เครื่องมือในการค้นหาอย่างเช่นหน้าจอดังนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Google Plus นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ เหมือน Facebook นะครับ ตัวต่อไปครับก็จะเป็น อีเมลนะครับ อีเมลก็เอาไว้ใช้รับส่งอีเมลนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นปฏิทินนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับการแจ้งเตือนครับแจ้งเตือน สามารถแจ้งเตือนมาทางอีเมล หรือจะเป็น SMS นะครับฟรีนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น Google Drive นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอาไว้ใช้สำหรับในการเก็บข้อมูลนะครับ ซึ่ง ได้เยอะมากครับ โดยปกติแล้วถ้า ใช้ทั่วไปก็จะได้ประมาณ 15 กิกะไบต์นะครับ แต่ถ้าของใครใช้ที่ Google App เพื่อการศึกษาก็จะใช้ได้แบบไม่อั้นนะครับ ตัวต่อไป Google เอกสารนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับ ตัวต่อไปก็ Google Sheet ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ Excel นะครับ Google Slide ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ PowerPoint นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Google Site นะครับ ที่นิยมใช้ในการสร้างเว็บไซต์ นะครับ แล้วก็กรุ๊ป รายชื่อติดต่อ อันนี้ก็ ธรรมดานะครับ ก็จะมี เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาแนะนำการใช้งาน Google Drive นะครับ เมื่อเราทำงานนะครับ บางครั้งเราก็จะประสบปัญหาว่า ที่เก็บข้อมูลเราไม่เพียงพอ นะครับ เกิดติดไวรัสนะครับ ปัญหามากมายนะครับฉะนั้น เราจะทำยังไงดีครับ ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ บางครั้งเราเก็บงานไว้ในแฟลชไดร์ฟแฟลชไดร์ฟหาย จบเลยครับ เราไม่สามารถที่จะ นำข้อมูลเหล่านั้นกลับคืนมาได้นะครับดังนั้นเราก็คือเราจะสำรองนะครับสำรองเอาไว้ที่ Drive นะครับ เหมือนกับงานเก็บ งานเอาไว้ที่บนท้องฟ้านะครับ หรือที่เราเรียกว่า เก็บไว้บนคลาวด์นะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูล อันนี้ของผมเก็บไว้ ใช้ไป 163 กิกะไบต์แล้วเยอะมากนะครับ สามารถดู มาดูส่วนประกอบของมันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี My นะครับ My คือสร้าง เราจะสร้างอะไรนะครับ สร้างโฟลเดอร์ อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดโฟลเดอร์ เอกสาร ชีต Google Slide นะครับ อันนี้คือ เริ่มนะครับ เริ่ม แล้วก็มีแชร์กับฉัน นะครับ มีล่าสุด มี Google รูปภาพ มีติดดาว มีถังขยะ นะครับ ทีนี้เราจะเอางานของเรามาเก็บไว้ใน Google Drive ได้อย่างไร นะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการ คลิกที่ตรงนี้ครับ My นะครับ ก่อนที่จะเอาไปเก็บนะครับนะผมแนะนำว่าให้สร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันปนกับงานอื่นสมมตินะครับ เราคลิกที่ My แล้วก็เลือก โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ เช่นตั้งว่า งาน เอกสาร สมมุตินะครับ กดปุ่มสร้าง นะครับ มันก็จะ สร้างโฟลเดอร์มาให้เรา นะครับ ทีนี้เราจะใส่ยังไงล่ะครับ เราก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้ นะครับยังว่างเปล่าอยู่นะครับ เราจะเอางานเข้ามาใส่ในนี้ได้อย่างไรนะครับ เราก็ไปที่ My ที่เดียวกันนะครับ เลือกคำว่า Upload ไฟล์ นะครับ ถ้าเราต้องการอัพ มาเป็นก้อนเยอะๆเลยนะครับ เราก็อัพแบบโฟลเดอร์ นะครับ ถ้าไฟล์เดียวเราก็เลือกแบบนี้นะครับ ถ้ามาทั้งเยอะๆเลยแล้วก็เป็นแบบนี้ ผมยกตัวอย่างอัปโหลดไฟล์แล้วกันนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะอะไรอัพเข้าไปครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเอา รูปภาพนี้ นะครับจะอัพรูปภาพนี้มาเก็บไว้ก็กด Open ตรงนี้ครับสังเกตนะครับ ก็จะมีการอัปโหลด1รายการ เสร็จสมบูรณ์1รายการแล้วนะครับ รูปภาพ มาแล้วครับ รูปภาพก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ของงานเอกสารเรา ตอนนี้อยู่บนคลาวด์แล้วนะครับ อยู่บน Drive แล้วนะครับสมมติเอาอีกรูปนึงใหม่ อัปโหลดไฟล์ ลองอีกกับรูปนึง ลองรูปนี้นะครับ Open ครับเร็วมากนะครับ เหลืออีกไม่ถึง1มาแล้วครับ เสร็จแล้วรูป ครับเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่มุมมองของตารางก็จะโชว์รูปที่ ใหญ่ขึ้นมาได้ เก็บได้ทุกอย่างนะครับ เก็บไฟล์งานไฟล์ Word ไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปภาพ ไฟล์วิดีโอ เก็บได้หมดเลยนะครับ นอกจากเก็บได้แล้วนะครับ เราก็ ยังแชร์ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเมนูที่2คือแชร์กับฉัน ดูนะครับว่ามีใครแชร์อะไรมาให้เราบ้างนะครับ โอเค มีคนแชร์อะไรมาให้เราก็อยู่ตรงที่แชร์กับฉัน อันนี้ขอกลับไปที่ไดร์เรานะครับ กลับมาที่ไดร์ของฉัน ตอนนี้คืองานเยอะมากนะครับ เมื่อกี้นี้ผมแชร์ งาน อันนี้เสร็จแล้วปิดไปก่อน อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้ตั้งโฟลเดอร์ว่า เอกสาร นี่งานเอกสารนะครับ เมื่อกี้ตั้งว่างานเอกสาร ทีนี้เราถ้าเราต้องการจะแชร์นะครับ เราก็คลิกที่โฟลเดอร์เรานะครับ เลือกที่ รูป แชร์ รูปเป็นคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ ก็คลิกไป นะครับ เลือกขั้นสูง นะครับ ขั้นสูง เวลาเราต้องการแชร์นะครับ ก็จะมี ตรงนี้ครับ ผู้ ที่มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ เราจะให้ใคร เข้าถึงได้นะครับ ในการแชร์นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ลักษณะ ก็คือแชร์แบบสาธารณะนะครับ แบบทุกคนที่มีลิงก์ ลงเฉพาะองค์กรนะครับ เฉพาะองค์กร หรือทุกคนในองค์กรที่มีลิงก์ หรือปิดคือถ้าปิดนี่คือเราได้เข้าได้แค่คนเดียวนะครับ บางครั้งถ้าเราต้องการแชร์ให้เพื่อนนะครับ ก็อาจจะเลือก ถ้าเราสาธารณะเลยนะครับ ก็ ทุกคนจะเข้าได้หมดนะครับ อย่างสมมตินี้ผมเลือกเป็น สาธารณะนะครับ แล้วก็มาดูตรงเข้าถึง ให้ดูได้อย่างเดียว หรือว่าให้แก้ไขได้ นะครับ ถ้าแก้ไขก็มีสิทธิ์ที่จะลบหรือจะเพิ่มได้ ในที่นี้ก็ขอเป็นดูได้อย่างเดียว แล้วก็กดบันทึก นะครับ แล้วเราก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปครับก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อน หรือแชร์ไปให้เพื่อน ตัวนี้ก็จะใช้ได้นะครับ หรือถ้าจะแชร์ไปที่อีเมลเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ อีเมล พิมพ์ชื่ออีเมลใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ดูได้หรือแก้ไขนะครับ แล้วก็กดส่ง นะครับ ก็จะแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ เมื่อเรากดแชร์ไปแล้วนะครับ ที่ไดร์ของเพื่อน ตรงที่แชร์กับฉัน มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นะครับ ที่ไดร์ของเพื่อนนะครับ ของคนที่เราแชร์ไปให้ นะครับกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็ สามารถใช้งาน Drive ได้อย่างง่ายดายนะครับ ในกรณีที่เราทำเสร็จแล้วเราต้องการลบนะครับ เช่นเราจะลบออก นะครับ เมื่อกี้ในงานเอกสาร ครับถ้าเกิดเราไม่เอานะครับ เราต้องการลบเราก็คลิกขวาเลือกนี่ครับ ลบ นะครับ ลบ ลบก็จะหายไปนะครับ แต่ในบางครั้งนะครับ ถ้าเราใช้งานอยู่แล้วเราเกิดอยากจะนำข้อมูล อาจจะผมเปิดไปอยากได้รูปนี้ จะก๊อปลงมาจากในเครื่องทำยังไงนะครับ เราก็คลิกขวาที่รูปภาพนั้นเหมือนกันนะครับ หรือคลิกที่ไฟล์งานเรานะครับ เลือกคำสั่ง ดาวน์โหลด นะครับ โปรแกรมมันก็จะสแกนไวรัสให้เรา แล้วก็ดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ นี่ครับงานเราอยู่นี่แล้ว ครับก็ Open แสดงในโฟลเดอร์ นะครับ ตัวนี้ครับ งานเราก็ได้กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด นี่ก็คือข้อดีของ Drive นะครับ นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็จะพา สร้างเว็บด้วย Google Site นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ